มาเพื่อนๆปลาสุกแล้ว นี่ดูตะข่ายรอบแรกนะครับ นี่ ก็ได้ปลามาเผา <laughs> แต่ก็เผาหลายตัวกินหลายตัวแล้วแหละ เผาไปกินไปด้วยนะครับ ตะข่ายก็ยังอยู่ในน้ำอยู่ เดี๋ยวมานั่นเลย ชิมกัน ว่าจะอร่อยแค่ไหนนะ ในวันหยุดนะครับ ไม่รู้จะไปไหนก็ลองดูนะครับเพื่อนๆ จากตะข่ายได้ปลามาก็นี่แหละ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ จะไข่เหมือนคลิปที่แล้วหรือเปล่าไม่รู้นะ ผมไม่รู้นะ ตัวนี้เลือกตัวนี้ก็โอ้ตัวนี้ก็ไข่นะครับ คลิปที่แล้วไม่ได้เอาช้อนมา คลิปนี้เอาช้อนมาจ้วงไข่ก่อนเลย <laughs> มากินปลาเผาปลาย่างกันครับเพื่อนๆ อยู่บ้านก็ร้อนเนาะจะมีความมันนะครับ เอ่อ แล้วก็มีความขมนิดๆนึงของ <laughs> ขี้ปลาแหละ <laughs> ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยนะครับ แกะแบบนี้นะ น้ำจิ้มเราราดเลย ให้เผ็ดหน่อยนึง เปรี้ยวหน่อยนึงนะครับ นี่ วันหยุดก็ประมาณนี้แหละครับ ใส่ปากครับ อืม ตัวนี้ ได้เยอะนะ รอบแรกแต่ว่าเราก็มาแบ่งเผาแค่นี้ก่อนนะครับขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผมนะครับสำหรับเพื่อนใหม่เนาะยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามให้โต๋เต๋ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้ผมทำคลิปต่อไปสำหรับเพื่อนเก่าก็ทิ้งจดหมายไว้เด้อก็ได้แวะกลับไปเที่ยวบ้านนี่เนื้อปลาอ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอ <laughs> ถอนก่อนเพื่อนๆไอ้เรื่องของเรื่องก็เนี่ยประมาณนี้แหละมาหากับแก้ม